ครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ารับชมราชสีห์พลัดถิ่นนะครับ วันนี้เปลี่ยนแล้วพี่น้อง เปลี่ยนจากผัก แต่ผักยังมีคือเก่านะครับพี่น้อง ผักยังมีคือเก่าแต่วันนี้มากินเนื้อเนี่ย นี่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 เนื้อสดสดนะมาได้พี่น้องเด้อหาข้าวหาน้ำมากินด้วยกันนะ ใครยังไม่มีกับข้าวก็ไม่ต้องไปหามากินกับราชสีห์วันนี้เลี่ยงเลี่ยงเลี่ยง สุดท้ายแล้วกลางเดือนเนี่ย <laughs> มีอยู่แค่นี้นะพี่น้องมา มาชิมด้วยกันนะพี่น้องเด้อ วันนี้ เนื้อ อะไรอีกเนาะ ผักขี้ริ้วเอ่อผักขี้ริ้วล้างเรียบร้อย ไฮเตอร์แฟบสบู่ล้างเรียบร้อยแล้วพี่น้อง แล้วก็
พริก
เออพริก ตับนี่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  ตับอย่างมากแล้วพี่น้อง ตับผักขี้ริ้วเนื้อ เออสามสิบกีบแน่มาเด้อพี่น้องเด้อมากินด้วยกัน เดี๋ยวจี sample ไหนดูก่อน เห็นไหมเห็นไหมพี่น้องโอ้ตอนโอ้เลยพี่น้อง น่าจะสีกินตอนนอนเป็นเนาะมัน กระดักกระดัก นะ ตอนนี้เพื่อทุกคน เนี่ยเออไอ้เขียมยาปากตามเลยอ่ะอ่ะอ่ะเออ อืม คมไปเลย วันนี้ ข้าวเหนียวอืม ข้าวเหนียวแทนเขา กินข้าวเหนียวแทนเขาพี่น้อง
ผมตายแมวเรื่อง
อืมปะขมแต่แต่พี่น้องวันนี้ขมตายไม่เอาเรื่องเลยลุงนายบอก ลุงนายชวนพี่ชวนน้องมากินข้าวได้ปะ วัวดูแกกินเนอะวันนี้แกกินพริก
กินพริกกินพริก
กินพริกพริกดำนะวันนี้ไม่ใช่พริกพริกซุปพริกแดงไงนะวันนี้
พริกหวาพริกหวา
อืม วันนี้ผักก็มากมายไก่กองเลยพี่น้อง เก็บมาจากสวน สดๆใหม่ๆมาละ พริก แตง ผักชี มาพี่น้อง มากินด้วยกันเด้อวันนี้ผักมากิน ตับ โอ้โอ้พี่น้อง
สีมันคือบอกว่าเนาะ
ดูว่าพี่น้อง เอาจีลองจีป้อนจะคำดูนะพี่น้องอืม ป้าใครไม่เห็นใครเห็นแล้วไม่หิวนี่ก็โป้เนาะไปหาหมอเนาะอืมอ่ะใคร ใครหิวก็มาเด้อคำนี้เด้อเพื่อทุกคน อือหือ อืม อืม จะได้อยู่พี่ไง อืม คือมันเขาอยู่ มันไม่เผ็ดมาก เป็นไงเบิ่งถูกเลขกันเบิ่งไหมเนี่ย โอ้ เสียดายหนู ไม่ได้ครับไปซื้ออุ้ย บอกเลยบอกเลยฉันบอกให้ซื้อให้ซื้อ ฝันได้เต็มเต็มเลยจับปลาใส่หมวงนี่ออกมาเต็มเต็มเลยออกอะไร
ห้าสาม
อืมจับปลาใส่หมวงนี่ห้าสามเต็มเต็มเลย ไม่เชื่ออีก <laughs> งวดหน้าเอาใหม่เลยพี่น้องเด้อ ราชสีห์เคล็ดแล้ว งวด ปีที่แล้วนี่แต่ขายกล้วยจะหนีเขาหน่อยค่าเลี้ยง <laughs> ปีนี้บอกว่าเคล็ดยังไม่ซื้อเลย
อันนี้ที่บอกนี่คนแขวบุรีเด้อ
เว้ย หลุด จิ้มไหมจิ้มไหมจิ้มไหม อู้อ้าวต่อไป นั่งกันกันนั่งก็มองไอ้ คอยมองไอ้แถวแถววังที่เสือ
มองปอก นึกว่าจะมองปอกแต่ง
ที่เสือฟันร้อนเนี่ย
อันนี้ฟันไม่ล้อหรอ อยู่ครบ
คนไม่ครบสามสิบสองพี่น้องเอ้ย
อันนี้ฟันไม่ล้อแต่อยู่ครบแต่ผู
ก่อนไม่ได้พี่น้อง ปีนี้ไม่งามเหมือนปีที่แล้ว แต่ว่ากินคือเขางามไม่งามกินคือเขา อู้
ไม่ได้กินอีดอกข้าวโพดได้ยินว่าหมูป่ามากินแล้ว
ปลูกกับพวกไว้หมูป่ากันไม่เลยพี่น้อง กำลังจะ กำลังจะแก่
ขนาดเอายาผูกไว้เลยนะ
อืมเอายาผูกไว้อย่างดีพอแกว่ามันกันหมูได้หมูหมูเหม็นวะ แกรู้มันมาที่ไง มันเอาแมสปิดจมูกมา <laughs> มันเห็นคนตะมันเห็นคนเอาแมสปิดประกันโควิดมันเอาแมสปิดจมูกกันกันลูกเหม็นเนี่ย <laughs> ไม่ยังฉลาดเลยหมูป่า หมูป่า นึกถึง ผ่านบ้านเองเนาะอย่างงี้เนาะ <laughs> ไม่เกินสามวันแต่ถ้าอยู่บ้านเองเคยนอนรับดอกจริงไง <laughs> <laughs> นี่ปล่อยมั้ย
ลากระซีกินหมูป่าดูดิ
ราชสีห์แกนอนรับดอกอย่างนี้แต่เป็นอย่างอยู่บ้านเอง นี่มากินกระโพดอย่างเงี้ยอืม นอนไม่รับ ไปหาราชสีห์น้องเต็งเลยเลยไปนี่ เนาะใช่นะเออเป็นไงนะข่าวว่าฝนบ้านเองตกบึงไหม ตกนี่ อึ่งรอบบึงไหม เขาเขาท่ายวงกันเนาะพี่นี่เนาะ น้ำน้ำมวยบ้านเองมีบึงยังเนาะ เห็นกระโจบอกกันเกลี้ยวเกลี้ยวเลย
หลายปีหลายปีเลยไม่ลงปลาวังกระโดน
อืม โอ้หลายปีแล้วเนี่ยตัวนี้ก็สามปีแล้วไม่ได้ลง อ่ะพี่น้องโอ้ สามสิบกี่ปีแกอืม อืม ไม่กี่ว่าไม่เพชรไม่เพชรพริกไม่ได้เครื่องเพชรอะพี่น้องอะ ดูบักกี้พี่น้องโอ้ เป็นไงอร่อยยัง คือยัง
แซ่บแซ่บแซ่บ เดี๋ยวเที่ยวหลังมันแปดกล่อง แปดหมื่น จำซื้องอตัวนี้มา
เพราะว่าแพ็คละหมื่นนะพี่น้อง พอกินอยู่พี่น้องแพ็คละหมื่น มีแต่เนื้อดีๆอย่างงี้เนาะ แพ็คละหมื่น เพชรนะพี่น้อง งับ โอ้ ขมขม เออเด้อพี่น้องเด้อมา ครับแรงงาน ทุกคน หัวใจราชสีห์อืมคำนี้มอบให้ทุกคน อืม อืม พูดไม่ออก วันนี้พี่น้องเดาถูกอยู่ดอก เนื้ออืมถูกต้องแล้วครับ
เรียนมันกินผักไปหลายวันแล้วติ
อืมยังกินผักแล้วบ้านแต่ก่อนผักกินแต่ผักเลยพี่น้อง รีบตอนนี้พี่น้องเลยว้า
ว่าจะหยิบปลาดูดิ
อันนี้คือจะห้าสิบบาทแล้วพี่น้องนะ กิน เพื่อ เพื่อพี่เพื่อน้องด้วยครับนี่นะพี่น้องเว้อ นั่งดูดิเสือถ้า ลุงนายกินนี่ก็พอแห้งแล้วนี่ อิ่มเลยนะพี่น้องวัว อืม อืม เกี่ยวแหลกไม่ดูจริงๆมันตอนใหญ่หมด มันกระเทศก็ยังไม่แก่เลยเนี่ยเก็บมากินก่อนละ เดี๋ยวหมูป่ามีกินหมดก่อน ยังเครียดให้หมูป่าไม่หายเลยเนี่ย สองปีแล้ว ปีที่แล้วด้วยกันเนี่ย ตอนรดน้ำก็ไม่มารดเลย พอแต่เริ่มจะได้กินมันมากินก่อนหมดไงมันเงี้ยเครียดตรงนี้เนี่ยพี่น้องเนาะ
เจ็บไม่ช่วยรดน้ำ
อืมก็รดน้ำไหมมันมาดูเลย
ไม่ไม่ช่วยรดน้ำไม่ช่วยได้ยา
เป็นไงเนาะพี่น้อง ใช้แรงงาน อยู่ประเทศไหนก็เบิ่งเนาะเงียบปิดเลย สู้ๆนะพี่น้องเอ้ย สู้อีกคนละสี่ห้าปีก็กลับบ้านเองก็ได้เนาะ ทนอ่ะ ยังไงจึงมีเงินมีทองไปอยู่บ้านเองพอได้สบายจริงนิดเนาะพี่น้องอืม อยู่ไต้หวันเป็นไงบ้างเนาะ หวัดดีพี่น้องไต้หวันดู
นี่เหรอ
นี่เห่าเออนี่เห่า เกาหลีอันยองอืม นี่ไปอยู่แต่เกาหลีไอ้ไปอยู่ไต้หวันหลายปีเลยพี่น้อง กลับมาพูดไทยไม่ได้เนี่ย พูดลาว
อยู่อุตราไว้ นี่จะอุดร
พี่น้องอีสานเองมากจังเลยเนาะ ส่วนมากคนแรงงานเนี่ยส่วนมากมีคนอีสานบ้านเองบ้านเราบ้านเฮาเนี่ย เขาเรียกอะไรก็ ไม่เกลียดแล้วก็ดอก
ข้าพเจ้ายอมรับ
ไอ้แต่มันมีเงินใจเนาะพี่น้องเนาะ
ข้าพเจ้ายอมรับผิดทุกประการ
เรียกพี่น้อยก็ไม่ว่าเรียกอะไรก็ไม่ว่า เพราะว่าเคล็ดแล้ว ชาติหน้าจะไม่ทำอีกแล้ว ฮะ
แข็งเดี๋ยวเทปได้นะ
อืม ฮะลงได้อีกไหมเนี่ย
อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยแซ่บบ่ทั้งบุญแซ่บบ่
เสร็จอยู่ว้า ว้า ส่งส่งส่งคำสุดท้ายพี่น้องอืม อืมอืม อืม อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็คงจะได้อำลาพาจาก พี่น้องกันเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไว้ติดตามกันคลิปหน้าคลิปต่อไปเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องทุกคนร่ำรวยมีเงินทองไม่เจ็บไม่จนสวัสดีครับอืมบ๊ายบา
สองหกสองสองแปดหกผ่านไปครับหาสามกับงวดหน้าเอาไหม
ย อืม